สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง ห้าเก้า นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมาตามแนวทางนะครับ ของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นี่เพิ่นให้มานี่เพิ่นให้แยกบนแยกล่างนะครับเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าล่างนะครับ นี่เพิ่นเข้าสามเจ็ดนะครับเข้าสามเจ็ดล่าง นะครับ อ้าวงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้แล้วนะครับเพิ่นโทรมาหาพ่อเฮงเพิ่นว่าเอาเอาพ่อเฮงเอาตั้งกล้องขึ้นแล้วก็เอาแนวทางไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้พิจารณานะครับ เอามาติดตามเบิ่งนำกันนะครับงวดนี้ว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดฟันตัวใดจะโชคดีคือเก่าหรือบ่แต่ว่าพ่อเฮงมั่นใจว่าต้องโชคดีคือเก่านะครับเดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์พ่อเฮงกับอาจารย์เซียนบุรีรัมย์ไปพร้อมๆกันครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ว่างๆก็เลยลงโทรหาคนหน้าวะ
ครับ เอา อาจารย์ปล่อยแนวทางนะครับ
ครับแนวทางนะครับ
ครับผม
หมดแล้วหมานบ่
บ่หมานครับมัน
บ่หมานบ่
ครับ อ้าวมันมีแต่เลขบ่มักแหม
หมดที่แล้วก็ใครอยู่ในดอก
มันนั่น
ได้มาลอยนี้
โอ้
สามเจ็ด
มันใครอยู่ ได้สามเจ็ด
ได้มาลอยหนึ่ง
ผมก็เอาแต่สามหกแล้วมันตรงกันหลายอาจารย์ไหมผมก็เรียกเอาสามหก
โอ้
สามเจ็ดบ่ได้เอาเลย
ก่อนงวดก่อนหน้านู่นก็ถูกได้ลอตเตอรี่อีกหกหกเก้าศูนย์อีกสองใบนู่นน่ะ
อ๋อโอ้ถูกทุกงวด
ก่อน ได้สองงวดแล้ว
อืมครับ ถูกทุกงวดอยู่ บ่ถือตัวหนึงก็ถือตัวหนึงเนาะลอตเตอรี่
เด็กตั้งรักมันมาตัวเดียวเนาะ
งวดนี้บ่ครับ
งวดที่เดียวนะ
โอ้
ศูนย์แปดสี่ สี่มันบ่ยอมลงรางเนาะก็เลยจับออกมาลงรางมันมันบ่มามันอยู่ที่เดิมอยู่
ครับ
รับติดพ่อม ทางวันนี้ทำไมเนาะ
ครับผมอ่ะแก้ไม่แต่ว่าเลขเข่าอยู่ห้อง ผู้กสิบ่โชคดีหลายดอก
เออเขาบอกว่าอย่าง
ครับ
ผมถูกกับพี่ซ้อพี่น้องถูกน้ำใจก็ยินดีด้วย
ครับ อ้าวพร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
วันนี้ก็ได้มาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวดูก่อน เอา เลขตั้งหลักเรื่องวันนี้
ครับ เลขตั้งหลัก
มีหนึ่ง มีห้ามีแปด
มีห้า มีแปด
นี่ละ
ครับ
จับ จับคู่
ครับ
เอาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
หนึ่งแปดห้าแปด
หนึ่งแปด ห้า
มีสี่หางนั่นแหละ
แปด
พอหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ย่านมันจะมาอย่างละตัวนะฮะเลยจับไปกันอีกหนึ่งสี่หนึ่งห้า เราก็ยังบ่ทันหนี
อืม อ๋อครับ
มีเลขล่างเด้อ
ครับผมล่าง
เลขล่างสูตรวิ่งตัวเดียวสามสูตร
วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวใดครับ
เดี๋ยวนะผมเบิ่งให้ก่อน ลาก่อน สูตรที่หนึ่งได้สอง
สูตรที่หนึ่ง
เลขล่าง
สูตรที่หนึ่งได้สอง
สูตรที่สองได้ศูนย์
สูตรที่สองได้ศูนย์
สูตรที่สามก็ได้สองอีก
สูตรที่สามก็ได้สอง
อีกสูตรหนึ่ง มีสองอีก
อืมทั้งหมดมีสี่สูตรบ่ครับ
ครับสี่สูตร เด่นตัวเดียวทั้งนั้นเลย
สูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี่ได้ยังก็ครับ
ยังครับ
อันสูตรหนึ่งได้สองสูตรสองได้ศูนย์สูตรสามได้สองสูตรที่สี่นี่ได้ยังครับ
ที่สอง
ได้สองคือก็
ครับผม
ครับ
จับคู่
ครับจับคู่
มีศูนย์สอง
มีศูนย์สอง
สี่สอง
สี่สอง
สองสอง
มีสองสอง
ศูนย์สี่
แล้วก็ศูนย์สี่
เน้นศูนย์สองเด้อ
เน้นที่ศูนย์สอง
ครับผม
ข้างบนข้างบนนี้บ่ได้เน้นบ่ครับ
ครับข้างบนไม่ได้เน้นดูครับ
อ๋อ
เน้นล่าง
ข้างบนบ่เน้นแต่เน้นล่างเนาะครับเนาะ
ศูนย์สองสองศูนย์แต่เน้นศูนย์สองหลายกว่า
ครับ
เอามาหลักหน่วยสองหลักหน่วยเลย
อืม
งวดที่แล้วก็ผมเน้นสามหลักสิบ วันนี้มันกลับมา หลักหน่วย ถ้าผู้ใดมีหลักสิบก็มาหาจับใส่เอาเด้อ
ครับ
เน้นสองหลักหน่วย
เน้นสองหลักหน่วยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เน้นสองที่หลักหน่วย
แต่เวลาซื้อก็ซื้อกับกันทุนไว้น้อยๆเพื่อมัน
ครับ
มาติดมันหน่วย
เอากัดเรียนตัวตรงแล้วตัวกันไว้พร้อมเนาะครับ
ครับผม
ตัวตรงแล้วก็มีตัวกันยึดไว้พร้อม
ครับ เพราะว่าเผื่อมัน มันสามารถไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ
ผมก็เน้นเน้นหลักหน่วยอยู่ดอก
อืมครับผม
เอากันไปจะหน่วย
เราต้องกันไว้เนาะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่าเลขมันมีบอกกี่หาง
ครับ ข้างบนข้างบนนี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าแปดนี่ บ่ทันได้เน้นเนาะครับเนาะ
ครับไม่ได้เน้นหรอกครับเน้นแต่ล่างอย่างเดียว
ครับแต่ว่าล่างนี่ก็ ตัววิ่งก็มีแต่ สองกับศูนย์
สอง
แต่ว่าสองนี่สิมาโทมกันสามสูตร
ครับ
ศูนย์มาสูตรเดียวก็เลยให้ศูนย์สองเป็นตัวเน้น
ครับ
ตัวกันตัวรองก็สิสี่สองกันสองสองกับศูนย์สี่
ครับผม
ครับอ่าคือสิถูกต้อง
ถ้าเปื่อยนี้ นั่นก็วิ่งลูดอรด
ครับเน้นสอง
เก้าสองเก้าสองเจ็ดสองหกสองห้าสองไว้โลด
ครับอ๋อ
มันเลขสอง
ขันรูดก็รูดสองเลยแมันบ่ครับ
ครับผม
อ๋อรูดสอง
รูดที่สอง เน้นที่ศูนย์สอง
วิ่งรูดที่สอง วิ่งรูดที่สอง เอา สองยืน
ถ้าพูดหนาวยัง
หนาวแล้วครับ
เหมือนกันละครับนี่เย็นๆก็ ต้องอาบน้ำในบ่ายสองบ่ายสามพุละ
เริ่มเริ่มห้าวแล้วเป็นห้าวห้าวแล้ว
ครับครับ
อืม ห้าวน้ำเนื้อน้ำโตแล้ว
เอาแล้ว
ครับ เอาวิ่งรูดสองเนาะอาจารย์เนาะข้างล่างครับผม
ครับผมวิ่งรูดสอง
ครับผม เอางวดนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีนำเด้อเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวอาจารย์ฮะเทียจังไหนผมสิโทรหาอาจารย์อีกเด้อครับเด้อ
ครับผมโค้งสุดท้ายก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ครับผม ครับฮะเทียฝันดี
วันนี้ครั้งหนึ่ง
ครับฮะเทียฝันดีฮะเทียประกอบกับเลขบนฮะเทียได้ฟันหางเดียวขอรอให้ เอฟ ซี เพิ่น
ครับครับ
ครับผมอ่า
วันนี้ก็ฟันไปหางเดียวก่อนนั่นก็เป็นตัวรองไป
ครับ
สองศูนย์สองนั่นละ
ครับผม อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
แรกได้อยู่
อาจารย์ครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม ครับนั่นก็เป็นแนวทางของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับ อาจารย์เซียนบุรีรัมย์งวดนี้เพิ่นโอ้ข้างล่างนี่เพิ่น เน้นสองเลยนะครับ เพิ่นว่าสองมาแน่นอนนะครับ เพิ่นจัดให้คู่หนักๆเน้นๆคือสองศูนย์ศูนย์สองนะครับศูนย์สองสองศูนย์นะครับ เน้นสองหลักหน่วยวิ่งรูดสองมาสั่นเพิ่นว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็พาโชคดีแล้วงวดนี้เพิ่นต้องพาเฮาโชคดีอีกแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวจะมาติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ